สิบเม็ดแผงเดียว หายเลย หายเวียนหัวแต่บ้านหมุนแล้วเวียนหัวแล้วก็อาเจียนด้วย
ครับ
น้ำในหูไม่เท่ากัน แล้วนอนไม่ได้กลางคืนน่ะทรมานมากพลาจะนอนเอามือนะเนี้ยกดตรงนี้ไว้ก่อน แล้วก็เอนมาเงี้ย
ครับ
ไม่ต้องหนุน เอาหมอนสามชั้นน่ะ
ครับ
เอามาเพียงเอนเองเองเนี่ยถ้าถึงหมอนปุ๊บเหมือนกับกงจักรอ่ะมันอยู่ในหัวเราอ่ะ
ครับ
ฟุ้ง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 โอ้โหโคตรทรมาน
โอ้ ครับ
กินหมดทุกอย่าง มันแค่ระยะหนึ่งแล้วแม่มาที่มาเจอตัวนี้ แม่ไปอยู่ในยูทูบ
ครับ
แม่ไม่เป็นหนังสือนะ
ครับครับ
สั่งเลย ตัดสินใจสั่งเลยเพราะแม่ต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
โอ้โห
เนี่ย กลัวเราเป็นหนักกว่านี้ใครจะดู เรามีแรงทำมาหากินได้ เราเป็นแล้วทำไม่ได้อะใครจะเลี้ยงอะ
ครับ
เรียกได้ว่านะคะ ทานเพียงแค่หนึ่งกล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
จ้ะ แข็งแรงเดินได้
อ่า นี่นะคะ เรียกได้ว่านะคะ
แต่ก่อนเก้าเก้าสองเก้ามันก็ไปแล้ว
ค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ
มันยันไม่ได้เลยข้างนี้น่ะข้างซ้ายเป็นซ้ายตาเป็นขวา
ค่ะ ค่ะ อืมอืมเดินได้สบายแล้ว
ปลายปลอเลย
อ๋อ
สามแคปซูล
สามแคปซูลเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ดีขึ้นเลย
ค่ะ
อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย ปวดหัว
ค่ะ
เวียนหน้าบ่อย วูบบ่อย
ค่ะ
แล้วก็ปวดหัวเข่า บวมจนแดง
ค่ะ แล้วทำไมถึงเปิดใจเลือกทาน เค โอ ล่ะคะ
ถามเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านที่ก็เป็นแย่มากๆแม่ยังเดินได้เขาเดินไม่ได้
มากแล้วแต่เขาคือแบบ อืม
ปากก็เบี้ยว
ค่ะ
ผัวต้องป้อนข้าว ถามแก แกมาหาแห่เทียนใหญ่เข้าพรรษา
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นไง ทำไมแกลุกได้เดินได้
เราได้เห็นเพื่อนบ้านกินดีขึ้น เรามาลองเอง มันดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อไหมคะ
ใช่ ดีจริง
ดีจริงเนาะ
ดีแม่รู้เลยสามแคปซูลสามแคปซูล
ค่ะ
แม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อน
ค่ะ
แม่จะกระปรี้กระเปร่า
อืม ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม
ค่ะ อืม
ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ เค โอ ปุ๊บ
ค่ะ
แม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน
อ
เมื่อืเช้าพูดก็พูด
ม
หุงข้าวไม่ทันพระใส่บาตร
ค่ะ ทานหมดไปกี่กล่องคะที่สัมผัสว่าเริ่มกระดิกแบบนิ้วได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปยังไม่ถึงสองกล่องเลยครับ
ยังไม่ถึงสองกล่องนะคะอาการดีขึ้น
ครับ
ค่ะ คุณ
ตอนนั้นมือชาหมดเลย มันเดินมันเท้าช้างครับ <laughs> มันตัวใหญ่ครับ
อ๋ออ๋อ ความรู้สึกเหมือนอาการชาเหมือนเท้าเนี่ยเป็นเท้าช้างเท้าใหญ่มากๆเลย
ครับครับ ครับ
แล้วแขนที่ไม่รู้สึกนะคะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับมันยกได้แล้วครับ
อ๋อ ตอนที่เป็นคือยกไม่ได้
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองกระดิกให้ดูสิคะว่า
ยกมือ อย่างนี้ก็ดูได้เลย
จริงหน้านี่นะคะ เป็นการสัมผัสการเปลี่ยนแปลงที่สัมผัสได้จริงๆทำให้เราแบบได้สุขภาพกลับคืนมา
ครับ ครับครับ
ตอนนี้สามารถเดินได้ไหมคะคุณลุง
ครับเดินได้ครับ
เดินได้เนาะอ่ะ
ครับครับ
เดี๋ยวคุณลุงนะคะ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยเดินลำบากเดินยาก
ครับ
เดี๋ยวคุณลุงจะเดินให้ดูว่า
ครับ ครับครับ
สามารถเดินได้ด้วยผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ อ่ะ เดี๋ยวคุณลุงเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
ครับ
อ่ะ ก่อนหน้านะคะ คุณลุงสามารถเดินได้ช่วยเหลือตัวเองได้ เมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องนอนอยู่กับที่
ครับครับ
อ่า นะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะว่า
ครับ
ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ แล้วได้สุขภาพกลับคืนมา
การ แค่เม็ดเดียวเม็ดแรกแค่นั้นแหละ
ค่ะ
ปรากฏว่ามัน เบาลงเบาลงภายในประมาณสองชั่วโมงนี่ปรากฏว่า มันหายปกติไอ้ยา
โอ้โฮ
มันอะไรนักหนาทำไมมันดีมันตึงบ่าไหล่ขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับ
อืม
มันเหมือนกับศีรษะนี่บวม
อ
มันืจะปวดเต้นตุบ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 เลยเวลามันปวดนะเป็นมากมันเบลอแล้วก็
ม อ๋อ ค่ะ
มันบางทีมัน ไอตา ผ้ามัวแล้วก็ อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วย
ค่ะ
ลักษณะนั้นก็เลยเออ
อืม
มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นเนี่ย
อ๋อหมายถึงว่า เอ่อเคสที่เขาออกไปสื่อไป
อาจจะ
หลวงพ่อฟังอาการแล้ว
ใช่
ก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นอาการวูบ
ใช่
เวียนหัว ปวดหัว
ใช่
ไมเกรน ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม ก็เลยตัดสินใจลองทาน
ตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแพร่ ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็น เหมือนหลวงพ่อนี่
ค่ะ
ไปทานแล้วจะหายไม่จะได้บุญต่อๆกันไปเผยแพร่บุญให้กับญาติโยมที่ มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อ